ที่นี่เดนมาร์กค่ะ จ่ายอะไรก็จ่ายสบายๆเลยนะคะ ที่นี่สแกนเองซื้อเอง สแกนเองจ่ายเองนะคะ เมื่อเช้าก็เติมน้ำมันเองนะคะ ตอนเย็นมาก็ซื้อกับข้าวเองค่ะ วันนี้เราก็มาซื้อกับข้าวนะคะ แคชเชียร์ไม่ค่อยเยอะค่ะ เราก็เลยจัดการค่ะจ่ายเองก็ได้ค่ะ จ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายเป็นบัตรได้หมดเลยนะคะ สามีก็เร็วๆเร็วๆฉันหิวข้าวนะคะ ก็จ่ายไปประมาณ 500 กว่าโครนค่ะ สามีมารับนะคะ มารับที่ทำงานแล้วก็แวะซื้อของค่ะ ไปทำกับข้าวกินกันตอนเย็น มาดูกันนะคะว่าเย็นนี้เต๋าจะทำอะไรกิน บ๊ายบาย สามีลงมือทำอาหารอีกแล้วค่ะ คล้ายๆลาซานญ่าค่ะ แต่เป็นเส้นนะคะวันนี้นะคะ ก็โรยหน้าด้วยชีสนะคะ ชีสเยอะมาก แล้วก็ผักด้านบนค่ะ น่าอร่อยไหมคะ เป็นเนื้อสับนะคะ เนื้อสับข้างในค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยเลยจ้า